เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เพจ คนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้โพสต์ข้อมูล และภาพเกี่ยวกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี สวมชุดผ้าไหมมัดหมี่ ต่อตีนจก ลายนกเลียบดอกแก้ว จากเหล่าครั่งสระบัวก่ำ โดยกลุ่มสตรีทอผ้าพื้นเมือง ลายโบราณ บ้านสระบัวก่ำ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในโอกาสตามเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ในการพระราชดำเนิน ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เปิดอาคารศาลเยาวชนและครอบครัว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันอังคารที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ้าทอพื้นเมืองลายโบราณ บ้านสระบัวก่ำ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านสระบัวก่ำ เกิดมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากบรรพบุรุษราวๆ สองร้อย ปี ชาวบ้านจะทอผ้าไว้ใช้เอง และใช้ในงานประเพณี งานบุญ งานแต่ง เพื่อเป็นของขวัญ หรือของชำร่วย เป็นการสมารับไหว้ให้แก่ผู้ใหญ่ฝ่ายชายเป็นต้น ผ้าทอพื้นเมืองโบราณ บ้านสระบัวก่ำ มีเอกลักษณ์ในการทอผ้า โดยกี่กระตุกโบราณ มีลายผ้าดังนี้ หนึ่ง ลายมะเขือผ่าโพง หรือลายมะเขือผ่าซีก สอง ลายดอกแก้ว สาม ลายเงี้ยง สี่ ลายนกจาบ ห้า ลายปีกบางหรือค้างคาว หก ลายบักแสง เจ็ด ลายพญานาคแปดมือ แปด ลายกาบปิ่น เก้า ลายบอบือ สิบ ลายคลิบลอด สิบเอ็ด ลายระฆัง ปัจจุบันได้มีการจัดตั้งกลุ่มสตรีทอผ้าพื้นเมืองโบราณ บ้านสระบัวก่ำ ไว้เพื่อจำหน่าย ตั้งอยู่ที่บ้านนางบุญ กาลภักดี และบ้านนางนาง ขันวิชัย ขอขอบคุณภาพและข้อมูล จากเพจพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีค่ะ